ถงน้ำดังกันเด้ถงกะ
ลืมเขา
เอ้ยเออ
ลืมเขา
สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุง มาห่านกะ เจอหลานสาวตื่นแต่เช้าๆเลยมื้อนี้
อืมไปเปิดหัวเปิดนางเองเพื่อนได้วันนี้นะ
ป้า
ไปโรงเรียนเจ๊
เตอได้สิไปไสบิว บอกป้าลุงดู
ไปไม่ได้เป่าใจตรง
เรียกเอาเรียกเขากองฮะ
บอกป้าลุงก่อนสิไปไส
เอาแล้วว่าแม่มนี่
สบายดีป้าลุงเด้
เอารถกันนั่ง
สบายดีป้าลุงก่อนลูกหล่ะเอ้ย สบายดีป้าลุงเนี่ย
มาดีก็เร็วเข้าเลย
เอ็ดีปะลุง
บิวดี้สิไปไสบอกป้าลุงนี่ลูก
ไปโรงเรียน
ไปนั่งในไม่เคยได้ชื่อแล้ว
ไปโรงเรียน ป้า มาตอนเช้าก็เจอเพิ่นตื่นนอน เตรียมโตเรียบร้อย ตื่นแต่เช้าๆเตรียมโตสิไปโรงเรียนเพิ่นว่าอยากไปโรงเรียน ไปไปโรงเรียนนี่ใช่ไปไกลหรือไปใกล้โรงเรียนบ้านเฮานี่ อืมคิดในไรคิดมื้อในไรนะ วันชินบ่มื้อนี้นะ วันชิน <laughs> วันชินติ
มันชิมก็ได้เข็มปิ้นบ่อน เดี๋ยวมันพ่วงว่ะ
อยากไปโรงเรียนติไปเฮียนอะดีบ่หรือไปดินซื่อ
คิดจะไปเถอะลูก
บ่
ไปดินบ่วิว
ผม
ไปดินซื่อบ่
เห็นหมูลายเสียงเสียง
เบิ่ง
เราเห็นบะ
เจ้ากับบ่แพ้บ่แพ้หมูยังออกมาแล้วค่ะ
ผมน้ำหลังทนวะ เราเห็นน้ำมันบะ
อืม
ถ้าได้ไปแล้วก็ยังมาแล้ว
มาเจอกับเพิ่นแต่งโตวกำลังสิไปโรงเรียนเลยป้าโธ่
เหี่ยว
ขี้ดึกอะดิ
เอออาตาลงนะ
นี่เป็นชาวแต่ว่า บ่กินกะยานมก็ไปโรงเรียนไผสิกินนม
อืมหายแขกก็สิ
ใหญ่แล้วอะ
บัดยาไปสะดุบัดยาสะดุเอาแม่ในถุงแม่ไปไปไป
<laughs>
ดูหลอดไหมลูกดูหลอดแล้วเนาะคือลงพิงเนาะ
จุดบอด
ได้แต่ตัว
แม่นเด้อเฮ็ดคือแท้เด้
เรื่องพิงกระดูกดอด
เบิ่งเบิ่งนุ่มทงนะ
กระดูกดอด
เออให้หลงคือคำบอก
บิว เบิ่งนุ่มทงนะมีหยังทงนะ
บึ้มกระโดด
มีดีบ่
บึ้มของไง
โอ
เสือนักเรียนกับบริมีนะแต่ลุงแบบลุงแบบว่าฉุกเฉินเนาะ
้ อ่า ฉุกเฉินด่วนชุดนักเรียนก็ยังบ่มีมีแต่ธงเนาะ ไล่แต่ธง ป้า ผมเอาเลยแต่นม พี่ลึกอะดินี่ป้าอยากไปแห้งอะดินี่
ตอนรถมันสวย
ไปเหี่ยวไปของน้ำไปเหี่ยวชี้ห้องแน่เงิน
พี่ลึกอะดิอันนี้บ่ อ้าสาวนักเรียน อุ
เกิด้ไหมค่ะ
ย
กับ เลิกปะ
มาก็เจอก็เพิ่นเลย
นักเรียนใช้เกิดพัดสดนะเดี๋ยวคือ
เอาหูลูก เอาตัวน่ะพูด
เอาเอาตัวหันชนไปใช่ตัวหันชนเด้
ค่อยๆไปลูกแล้วค่อยๆไปเลย
มาตัวนี้มันขี้ไล่ตัวนี้ มันขี้ไล่อันนี้โบมันออกได้ ตัวหันชนได้
แล้วก็นี่ยังบิ้ว
ใช่ตัวนี้ตัวนี้
มันมือถือเราก็ได้ได้เลยไปแล้ว
แม่ผู้
มันแน่พ่อแม่
แน่นพอ เอาบ่ใช่ก็บ่ใช่
มัน
มันแน่นก็บ่ใช่
ไม่เห็นใส่มึงดู
ใช่บังก้อนใช่มันแน่นก็บ่ใช่
ใส่มังกรคนเดียว
อืมเด้อหลานข่อยปวดอีกไปโรงเรียนเอ้ยบ่ธรรมดา
เปิดให้อยู่
แม่นบ่อีกไปโรงเรียนจะว่าอย่าไปชื่อของเล่นอยู่ในโรงเรียนบ่จักบ่ ฮะ
ได้พอต้องบิวว่าซื้อเครื่องมาแจกก็ไม่ไม่ได้เครื่อง เป็นปีอ่ะแต่ปีที่แล้ว
เดี๋ยว มา มาแต่หึงดิ
ถ้าแต่เมื่อวันเกิดว่าสิซื้อไปแจกบ่ว่าง มันพีน
ดึกด
ยันบิดบุญกองยันบิดบุญกองข่าวพ่นข่อยวะ
ีหลานข่อย
เออ
ไปแล้วบอก
ไหนวะ
ผมก็บอกว่าไม่จะหาแจกแต่บ้านอื่นบ้านตัวเองไม่แจกแหละ มีเวลาคือ
ลึกอะดิบ้านเมืองเพิ่น
เงินนุ่งมึงละเมื่อบ้านบ่
ตึกแล้ว
ไม่เห็นนะบ่
ขี่รถเมืองเด้
แล้วขี่รถใหม่บ่อืมก็เห็นรถอะไรนั่นน่ะเราเมื่อลงเงินประกันภัยเหรอ
ไปวันนี้ไปเลยบ่ เมืองหูนางเกีย
ไผชวนไปก่อนเนี่ยนี่ บิวว่าชวนก่อนหรือแม่ชวนก่อน
ไปวะเราไปชวนก่อน
บิวว่าอยากไปนะ
ไปชวนก่อนเอาแม่เห็นน้ำก่อนนั่น
<laughs> ไปข่าววัดชองเด้อ
เอาข่าวที่แล้วไปทำกับลูกมันเลยกี่กัน
ลูกเขาสอง
เขาก็แม่พ่อบ่
เลยกับป้าเลย
เขา
บอกมันเรื่องมูเพื่อเขาไปไว้
เขา ยังหน่อย
ยังน้อยอยู่
ยังง่ายอยู่ให้แม่ไปนั่ง
ถ้าเขาเป็น
ไปชงชื่อเป็นยัง
บ่ไม่เขาอะไร
แม่เข้าบ่ได้บิวนี่ยังน้อยอยู่
ไปเห็นมวนเชวเชี่ยวเสียงยั่วๆกับย่านเลย ออกมาก่อนในวันนั้นแก
อ่าน
ป้าป้าน้อยป้าคุณน้อยว่า
ไปตั้ง
มาแม่แม่บิว
พัง ไปตั้งใจเฮียนเด้อเพิ่นพาอ่านกอไก่กับกอไก่น้ำเพิ่นเอาเด้อ โอเค
เสียงยั่วยั่วไปจักกอกงกอไก่นะว่าเด็กหน่อยนะ
<laughs>
เด้ ลูกหลานกอไก่ ยาย
บ่ซ้ำสอนเอาเองซ้ำนะนี่เนาะบิว
แม่เสียงมันแบบว่าเด็กน้อยมันบ่ฟังดิ
ไม่ได้เข้าใจไปแล้วโรงเรียนต้องน้ำมูเลย
เพิ่นพาอ่านกอไก่กับกอไก่เด้อเด้อนางบิวเป็นคนเก่งกว่าหมู่เด้อเด้อ
เขาสอนอยู่เพื่อนพี่ได้มันเป็นกว่า
บิว เสียงดังกว่าหมู่เด้อเด้อกอไก่สิเด้อเด้อ
ไป
บ๊ายบายบ๊ายบายเงินก่อนเลย
ไป ไปเรื่องมูนะ
ไปไหมโอเค อ้าว เขาทั้งแม่ทั้งลูกเฮ้ย
เลิกแต่เรา
มันชินเนาะวันนี้เนาะมันชินนะดินี่
เอารถกันเด้อไปถ่าเด้อ
ลึกอะดินี่ อ๋อ
ไปถ่าลูก
ก็กินอิ่มข้าวก็บ้าข้าวอ่ะลูก
กินหรือว่ากินหรือว่าน้ำ
กินข้าวแล้วบ่
กินแล้วกินข้าวเอง
ปอตูพี่ลึกอะดินี่เนาะ
ข้าวก็ต้องกินเอง
อืมบ่ธรรมดาลานข่อย เออ
แม่อยากกิน
เออนี่คืนนี้ละ
ใหญ่มากเลยขี่เพลงแล้วเด้อ ฮั่นโอ้รถแม่ก็คักก็ดีอันนี้จิ้วจิ้ว
โอ้ย ต้มนี่น่ะ
แม่อุรถก่อนให้แม่อุรถก่อน
ไว้เอาตามบัวเลย
ไอ้น่ะยืนท่ายืนท่าให้แม่อุรถก่อนใจเย็นใจเย็น <coughs> อับฮับตามชอบปูน
เดี๋ยวมา
<coughs> ไปเลยบาทนี้ป้า บ๊ายบายเฮียนให้เก่งเด้อตั้งใจเฮียนเด้อโอเคบ่กอไก่กับกอไก่เด้อเด้อสระอะสระอาเด้อเด้อ
เออฉันอีบ่
โอเคอย่าอายคนเด้ออย่าอายครูเด้อโอเคโอเค มาแด่อันบอกให้พังไงเด้อว่ากอไก่ขอไข่แนวใดเด้อโอเค โอ้ยจักโมง
ไปโรงเรียนแล้วนะจ้ะ
ในจักโมงแน่เนาะ โอเคโอเคบ๊ายบาย อ้าวโธ่ไปเข้าโรงเรียน
บ้าหมวกทางหัวแล้วเด็กอ่ะ
บ๊ายบาย
เออไปไป
เอ้า โอ้ย ย้อนคนไปเข้าโรงเรียนเด้ <laughs> คือดีเลย
อยากไปอยากไป มีตู้
ตายเด้ อ
ปิดห้านเมี่ยน เมื่อตลาดนัด มาขายปึ้ง เอ้าอีเงินมาเช่าเท่าตัว เมื่อกับมันบ่มีอย่างน่ะมาดอกบ่ว่าเมื่อซื้อผัก ได้มันเพิ่นตื่นกับแม่เพิ่น
อืม
จะไปโรงเรียน
แต่งตัวเรียบร้อยสิ ไปโรงเรียนดิ ได้มาดีกับไปโรงเรียนได้มัน
นี่แม่แน่ว่าแม่ว่าว่าไปบี้บี้ลูกๆไปโรงเรียนสินะมันจำนำเลยแล้วบ่า
<laughs> อยากไปเลยบัดนี้ที่
มันมีผู้ว่ามึงบ่นั่นนะ
นั่นท่านได้ขายปะ
ยังอยู่ หมัวไปเจกับใคร
ป่ะพี่น้องไงวันนี้สอนมาก็ ประมาณเจ็ดโมงแต่ว่าตะเวนก็ยังเช้าอยู่ดอกเนาะบ่ทันได้สวยปานใด มาก็เจอกับหลานสาวบิวรี่เพิ่น กำลังเตรียมตัวไปโรงเรียนเนาะไปแล้วไปกับแม่เพิ่นน่ะบ่ฮู้ว่า สิได้เท่าใดเนาะ ป่ะสาวเงินก็มาขายหัวก่อน ฟังประตูน้องบิวรี่เพิ่นไป รวมเงินก็เลย ไปเวียกเพิ่นเนาะก็เลยบ่ได้ขายหัวขายหัวกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป่ะพ่อแม่พี่น้องโอเคเนาะตอนนี้ยามเช้ากับบ่เช้าปานใด ประมาณ เจ็ดโมงปลายเนาะน้องดีก็ไปโรงเรียนแล้วเพิ่นพัก แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้พักกลางพักแน่แหละพี่น้องปกติแต่เพิ่นพักทิศหนึงนะเพิ่นก็เลยพักประมาณ ทิศปลายเกือบเข้าสองทิศแต่มื้อนี้เพิ่นย่าน อ่าครูเว้าเพิ่นก็เลยไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเช้า หลานสาวบิวดี้กับเมื่อโรงเรียนแล้วเมื่อป้าอ่างเงินก็มีตู้เลยพี่น้องเอ้ย เนาะ ไปมาเลาะเบิ่งต้นม่วงกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย มายามเช้ากับปัดห่านปัดหยังแหละห่านกับบ่ทันได้ปัดเลยนะพี่น้องเอ้ย ตอนเช้ากับปัดห่านเติมเครื่องเติมของเนาะปัดฝุ่นปัดหยังแหละเมื่อใดฝุ่นหลายก็กิน ปัดได้กินข้าวเช้าแล้วก็ปัดต่ออีกเมื่อใดฝุ่นบ่หลายก็ปัดแต่ตอนเช้าไอ้ซื้อได้ก็ พอเนาะแล้วก็กินข้าวเช้าได้ก็เฮาก็ อ่าขายเครื่องขายของอะไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหาน้องบิวดี้เนาะ อืม ต้นม่วง เป็นดอกได้โอเค หันค้าหันขายของน้องบิวดี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งเบื้องดัง มีครีม บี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 ครีมเนาะ มีปลากระป๋องเบาเตียงทอง มีครีมทาผงทาผิวมี ไข่ หลายอย่างอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ใครสนใจก็มาอุดหนุนได้เด้อหาน้องบิวดี้ตั้งอยู่ ทางเขาบ้านโคกใหญ่เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยพี่ ไปเราเบิ่งเราชมกันจะเล็กจังหน่อยสาวเงินที่ไปหาปัญหาแล้วแต่เก่านี่ มาแต่เช้าแล้วปัญหาเลยพี่น้องมื้อนี้มาเจอกับร้านสาวบิวดี้ก็เลย อัดคลิปน้ำเพิ่นจักเล็กจังหน่อยเนาะพี่ฮะหน่อกล้วยประตูน้องบิวปลูกไว้ ออกสามหน่อเลยสับลาบอยู่คักแท้กลัวหน่อไม้พี่น้องเลย เนาะ กักแห้งกันดีพี่ ซ้ำหน่อไม้ ประตูน้องบิวกับเมื่อเวียกเพิ่นเนาะนี่ก็เป็น สวนต้นไม้ทางไอเตียงคนปลูกไว้เนาะ ง่วงจอเป็นดอกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยามเช้าเจ็ดโมงปลายเลยตอนนี้แต่ว่า เบิ่งมันก็ยังเช้าๆอยู่นะยังไม่ได้นั่นไปเลยเนาะแต่เว้นก็หาก็ขึ้นน้ำหมอกยังมีอยู่พี่น้อง ยังเห็นหมอกเห็นควันเขานัวอยู่เนาะ โอ้ต้นไม้ ยังบ่ใหญ่คักปานใดพี่น้องเอ้ย ไปหาปัดห่านกวดห่านก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ ทางนี้ปลูกพวกหมกพริก ไปพี่น้องไปหาปัดห่านก่อนเด้อบัดนี้ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแห่งใจฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อเอาเป็นกำลังใจให้สาวเงิน ทางพ่อตู้แม่ตู้น้องบิวดี้นี่เด้อนะฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแห่งใจให้แน่เนาะและขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี บทชื่อหูสุคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่คอยติดตามสาวเงินมาเลยตลอดและบอกข้ามโฆษณาเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ่ยสำหรับคลิปนี้ไปเด้อเด้อเนาะ พอกันในคลิปหน้ามื้อนี้กับบ่มีหยังหลายมาเบิ่งดาสาวเพิ่นแต่งตัว ไปโรงเรียนเนาะไปแล้วพอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย